แล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ไปละไปละ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ
ครับ
ผมนันชัยขยันรวยครับ
น้ำพูอารมณ์เดียว
ครับมื้อนี้ฮอสิมา
แน่นบาวครับ
แลนวาวแลนวาววิ่งว่าววิ่งว่าว มีว่าวจุฬา ว่าวจุฬานะครับ ดวง
แล้วก็ตีธนู
กับบ่บ่ดวงง่ายหรอกครับ ดวง
ไม่หน่อยครับ
สำหรับเด็กๆครับเอามาลองเบิ้งครับมื้อนี้เอามาลอง
พูดทำ
อากาศดีๆลมดีๆครับมาลองกันเบิ้งครับ ว่าสิเป็นจังไดเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับเนาะ
ครับมันจะขึ้นมา
มีธนูพร้อมด้วยครับ มีธนูพร้อม มีธนูมีเรียบร้อยอ้าวอีกดวงหนึ่งเพิ่นกำลังแล่นอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันเดี๋ยวเบิ้งกันครับ เอาละครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตรงเลยครับโอ้บอทรายเลยครับสวยสวยสวย สวยเลยครับสวย สวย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  นี่ครับ ขึ้นนิ่งเลยครับวาวจุฬาครับ ข้างบนนี่เป็นสองห้องครับ ข้างบนนี่เป็นสองห้อง นู่นนะครับ ข้างบนนี่เป็นสองห้องข้างบนนะครับ แต่นี่เป็นจุฬาอยู่ข้างล่างนี่ นี่ครับ แน่นอนแน่นอน นะครับ นิ่งเลยครับ นิ่งเลยครับ นิ่งแล้วครับ ปลาแล้วไปแล้ว ตอนนี้ตัดปลาแล้วจะปล่อยให้นะครับ
นะครับอยู่ไกลพูน
ไกลๆก็เลือก แต่ยังปล่อยร้องเบิ่งกันครับ
ครับมันไม่จะขึ้นมา
ว่าตรงนี้ยังบ่ทันเรียนอีกเทื่อเด้น่ะ เพราะว่า เอามามันบ่มีลมอีกเทื่อยังบ่ทันได้ร้องเบิ่ง
ไปมาก
เสียน้อยฮ้อนมือ
พ่อครับจะไล่ให้บนเลยติ
แล้วไปพุ่นเด้อ
มันจะขึ้นมามันมักขึ้นพ่อ
ขึ้น เดี๋ยวตากำลังแก่อยู่ กำลังแก่อยู่ พูนครับอยู่ไกลๆพุ่นนะ พุ่นนะ
ไปละ แล้วครับ แล้วครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว
รอบนี้ขึ้นครับรอบนี้ขึ้น
ครับ ขึ้นดีเลยครับ นี่
เห็นปะ
เห็นครับ
ติดล้มบนแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังปล่อยเสือกครับใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วมึงเสือกอยู่นะใกล้หมดแล้ว
เนี่ย
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
คุณนะครับ
ดวงน้อยก็มูแล้วนะครับ แสงละแสงดวงสีส้มละ
ไปเลยแล้ววะ นี่
หมดแล้ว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 
ใกล้หมดแล้ว หมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ เป็นไงเป็นไง ภูมิใจวะภูมิใจวะ
ภูมิใจครับ
เออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ซ้ำซ้ำมาสองห้องแล้ว
อะไรตะเวนขึ้น อันนี้ของเขาเนี่ย อันนี้ของเขา
ติดล้มละ
เออ อันนี้ของสีส้มนี่ของของ ไทยแล้ว อันสี วาวสองห้องข้างบนนี่เป็นของ ของตา ตาคุด
ตาเชิญสมครับที่ปล่อยเบ้าให้ครับ
เออ ครับ เราจะไปมัดไว้ก่อน ถือไว้ถือไว้
นะครับโอ้
หาหมองมัดก่อนหาหมองมัดก่อน หมองมัดจะหายาก
เฮ้ยต้นนั้นปะ
คัดมันก็ได้หรอก คัดทางไม้ไว้ ดึงดีปะต้องดึงด้วย ใส่ได้อยู่ครับใส่ได้อยู่ มันไปหากันแล้วนะมันไปหากันแล้วนะ เป็นไดน้อเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มาเทสว่าวก็ขึ้นดีอยู่ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ